การที่ การที่เขาอยากเล่นกับเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ให้เล่นด้วยนะคะ เราก็อาจจะเล่นเป็นเพื่อนลูกก่อน แล้วก็มีเพื่อนๆเล่นอยู่ใกล้ๆนะคะ หรือการที่เขาอยากไปเล่นกับเด็กคนอื่นๆนะคะ คือเด็กอ่ะเขาจะมีทั้งแบบ เล่นเล่นด้วยกันง่ายๆ เด็กใจดีนะคะ แล้วก็เด็กที่แบบว่า เออไม่ยอมเล่นกับใครหรอกไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นลองหาเพื่อนที่เล่นสนุกกับเขาได้แบบนี้นะคะ ลองปรับเปลี่ยนไปนะคะ ตามสถานการณ์ต่างๆแม่เล่นเป็นเพื่อนนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าคุณน้าคุณอาหรือว่าเล่นกับเพื่อนคนนั้น ลองเปลี่ยนสถานที่ดูบ่อยๆนะคะ เพราะว่าจริงๆเด็กเขาก็จะได้เจอเรื่องนี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่อง social skill ก็คือการเข้าสังคม เราจะได้เจอเด็กที่หลากหลายใช่ไหมคะ เจอเพื่อนที่หลากหลาย เจอทั้งคนใจดี คนใจร้าย คนรังแกฉัน แล้วเราต้องน้องต้องเอาตัวรอดยังไง เขาจะได้เรียนรู้เรื่องนี้นะคะ การเราก็ ทำทุกอย่าง ด้วยอารมณ์ที่นิ่งนะคะ นิ่งเป็นมิตรนะคะ อย่าให้น้องรู้สึกว่าโอ้แย่จังเลยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้สึก
Okay, okay, okay.